โอ้โหฮะนี่คือไม้มงคลของน้าเล็กที่ถือว่าสวยงามอีก ชนิดหนึ่งฮะ นี่ก็คือ ว่านทิพยเนตรนะ หรือว่าเจ้าน้อยมหาพรหม บางทีอาจจะเรียกว่าว่านตุบหมู นะว่านไก่น้อยว่านไก่ดำนะ แล้วแต่จะเรียกกัน เนี่ยก็ถือว่า เป็นไม้มงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภเมตตามหานิยมการทำมาค้าขายหรือว่าอำนาจบารมี คงกระพันชาตรีนี่ฮะไม่ธรรมดาเลยฮะเนี่ย เนี่ย ต้นถือว่าสวยงามใบสวยงามนะ ดอกก็จะสวยงามมากๆเลยนะออกเป็นสีม่วงๆขาวๆนะจะออกดอกก่อนที่จะ แทงใบนะ ใครที่อยากจะดูดอกก็เข้าไปดูได้ใน คลิปของน้าเล็กเกี่ยวกับเรื่องของดอกว่านทิพยเนตรนะก็ลงไว้ให้ดูอยู่นะ นี่แหละหลังจากที่ ออกดอกแล้วก็เนี่ยแทงช่อใบขึ้นมาเนี่ยโอ้โหงามมากๆเลยฮะนี่ จะสวยงามมากในช่วงหน้าฝนนะแต่ว่าก็ จะเป็นไม้ที่ ล้มลุกว่างั้นเถอะทิ้งใบไปในช่วงของ หน้าแล้งหน้าหนาวนะ มา แทงดอกออกทีในช่วงหน้าฝนแล้วก็ออกเป็นลำต้นแบบนี้ เนี่ย แถมยังเป็นสมุนไพรด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า การดูแลดวงตานะตาแดงริดสีดวงตานะส่วนการจะใช้ยังไงก็ต้องนะศึกษาให้ดีนะสอบถามผู้รู้นะ นี่ ก็ถือว่าเป็นไม้ ยอดนิยมเลย ราคาก็ถือว่าเอาการเหมือนกันนะ เนี่ย ใครที่ชอบไม้มงคลชอบไม้สมุนไพรหรือว่าปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะลองหามาปลูกกันดูนะ วันนี้ก็พามาชมกันในสวนของน้าเล็กนะก็เป็นไม้ที่ได้มาจาก บ้านไร่วังพยอมแบ่งปันมานะก็เลี้ยงมา หลายปีก็สวยงามแบบนี้แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ